โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวค่าพลังครับผม 2 ทีมชาติที่จะมาในวันจันทร์นี้นะฮะ วันจันทร์นี้ก็จะมี 2 ไม่ใช่2ใน4นะฮะ4 Club Selection ก็จะมีของสโมสร 2 ทีมนี้ แล้วก็ 2 ทีมชาติ 2 ทีมชาตินี้นะฮะ วันนี้เราจะมารีวิว 2 ทีมชาติกันนะครับผมสองสโมสรผมได้รีวิวไปแล้วนะฮะ ก็ไปย้อนดูกันได้นะครับผม โอเค ก็จะเป็นอาร์เจนตินากับ ญี่ปุ่นนะฮะสองทีมชาตินี้เลยมาเรามาขออาร์เจนตินาก่อนเลยฮะ คนแรกก็จะเป็นลีโอเนลเมสซี่นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 96 บอลดำตำแหน่ง RWF นะครับผมยูตัน 99 นะฮะ ยืนหน้าเป้า 99 หน้าต่ำ 98 L WF 93 นะฮะยืนกลางรุก 98 นะ ถ้า boost ตำแหน่งน่าจะขึ้น 100 นะฮะ ทำเกมรุก 99 จบสกอร์ 99 พลังการยิง 86 แล้วก็บอล control 99 เลี้ยงบอล 99 เล่นบอลกับตัว 99 balance 99 ตรงนี้ถือว่าสุดอยู่แล้วนะผมเวอร์ชันนี้ต้องดูความแตกต่างนะว่าทุกเวอร์ชันเนี่ยต่างกันอยู่แล้วนะฮะมีโหม่ง 73 กระโดด 67 ทำเกมรับ 94 ball winning 54 แล้วก็ aggression 54 นะฮะ ถ้าเด่นๆแตกต่างก็น่าจะเป็นโหม่งนี่แหละทาเมซี่นะ ฮะตอนนี้ก็ไม่จำเป็นอยู่แล้วส่งสั้น 94 เปิดบอล 95 ลูกตั้งเตะ 99 ความโค้ง 93 นะฮะ speed เป็น 5 speed ต้น 93 แข็งแกร่ง74 stamina 82 เป็น feature ที่ 6 7 8 9 feature ที่ 9 นะฮะ โอเค แล้วก็จะมีโอกาโปสนะฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 80 ไม่ใช่ 80 เด็ก 90 นะฮะ ตำแหน่ง RWF วิวตัน 94 94 ทำเกมรุก 90 จบสกอร์ 86 พลังงานยิง 92 นะฮะ เท้าซ้ายได้เท้าขวาได้ บอลตรง 90 เลี้ยงบอล 94 และบอลกับตัว 98 balance 86 นะฮะ ถือว่ากลางๆนะฮะ กลางๆ แต่ขึ้นเลข 9 อยู่นะนะฮะ มีโหม่ง 80 กระโดด 85 ทำเกมรับ 71 ball winning 76 aggression 87 นะฮะส่งสั้น 84 เปิดบอล 83 ลูกตั้งเตะ 72 ความโค้ง 87 ปั่นโค้งน่าจะดี นะฮะ speed 91 speed ต้น 87 แล้วก็แข็งแกร่งไป9 stamina 93 speed ก็ถือว่าไม่ได้เร็วมากนะเป็น feature ที่ 2 โอคัมโปสนะฮะ ลาตาโรมาตีเนสนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 89 บอลดำวิตันที่ 95 95 ยืนหน้าต่ำ 90 ทำเกมรุก 92 จบสกอร์ 94 พลังงานยิง 89 นะฮะ ถือว่าโอเค บอลตรง 90 เลี้ยงบอล 90 แล้วกับตัว 89 balance 90 ตอนนี้ถือว่าได้เลย มีโหม่ง 87 กระโดด 84 ทำเกมรับ 86 ball winning 89 aggression 83 ส่งสั้นเนี่ย 81 เปิดบอล 82 ลูกตั้งเตะ 77 ความโค้ง 85 ปั่นโค้งก็น่าจะดีนะ นะ speed 90 speed ต้น 89 aggression 85 stamina 88 กลางๆนะ ไม่ได้เร็วมากนะฮะ เป็น feature โอ้โหเยอะเหมือนกันนะ <laughs> feature ที่ 6 แล้วนะลาตาโรมาติเนสมาบ่อยเหมือนกันนะนะฮะ แล้วก็จะมีตักเลฟิโก้นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่89บอลดำตำแหน่งแบ็กซ้าย เวลตัน 93 ทำเกมรุก 80 จบสกอร์ 76 พลังงานยิง 83 เท้าซ้ายได้เท้าขวาได้บอลตรง 84 เลี้ยงบอล 83 และบอลกับตัว 83 balance 85 แล้วก็โหม่งใน 87 กระโดด 96 นะฮะลูกโหม่งน่าจะโอเค มีทำเกมรับ 81 ball winning 83 aggression 93 ส่งสั้น 82 เปิดบอล 83 ลูกตั้งเตะ 74 ความโค้งเนี่ย 84 นะฮะ แล้วก็มี speed 89 speed ต้น 86 แข็งแกร่ง 79 stamina 91 นะฮะเป็น feature แรกนะตาเกลฟิโก้นะฮะ แล้วก็จะมีโรริโก้เดอพอลนะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 89 บอลดำตำแหน่งกองกลางเวลตัน 94 นะฮะ 94 ทำเกมรุก 83 จบสกอร์ 85 พลังงานยิง 95 ยิงแรงนะ ยิงไกลน่าจะโอเค บอลตรง 93 เลี้ยงบอล 92 และบอลกับตัว 93 balance 89 นะฮะ มีโหม่ง 67 กระโดด 69 ทำเกมรับ 75 ball winning 77 aggression 85 ส่งสั้น 90 เปิดบอล 91 ลูกตั้งเตะ 83 ความโค้ง 89 มี speed 88 speed ต้น 89 แข็งแกร่ง 79 stamina 93 นะฮะเป็น feature ที่ 4 นะฮะเดอพอล แล้วก็มี ปาเรดิสนะครับผมปาเรดิสค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 88 บอลดำตำแหน่งกลางรับเวลตันที่ 94 ทำเกมรุก 70 จบสกอร์ 76 พลังการยิง 94 เฮ้ย ยิงแรงอยู่นะ 94 ก็แรงนะนะฮะบอลตรง 91 เลี้ยงบอล 84 และบอลกับตัว 94 balance 81 มีโหม่ง 69 กระโดด 73 ทำเกมรับ 74 ball winning เนี่ย 78 แล้วก็ aggression 85 ส่งสั้น 94 เปิดบอล 95 ลูกตั้งเตะ 89 ความโค้ง 91 เปิดบอลส่งสั้นโอเคนะ ลูกตั้งเตะได้เลยนะฮะ speed 80 speed ต้น 83 แข็งแกร่ง 78 แล้วก็ stamina 89 นะฮะ เป็น feature แรกนะผม แล้วก็โอตาเมนดี้ฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 87 บอลดำตำแหน่งกองหลัง วิลตัน 93 นะฮะทำเกมรุก 65 จบสกอร์ 64 พลังงานยิง 83 ตรงนี้ไม่จำเป็น บอลโทน 77 เลี้ยงบอล 77 และบอลกับตัว 74 balance 78 มีลูกโหม่ง 91 กระโดด 97 ทำเกมรับ 92 ball winning เนี่ย 94 aggression 98 ดุดันและขึ้นโหม่งได้ดีนะฮะ ส่งสั้น 85 เปิดบอล 87 ลูกตั้งเตะ 63 ความโค้ง 66 ส่งสั้นเปิดบอลก็โอเคนะฮะ มี speed 79 speed ต้น 76 แข็งแกร่ง 91 stamina 88 เป็น feature แรกนะฮะ โอตาเมนดี้ โอเค แล้วก็อามานี่นะผม ฟรังโกอามานี่นะฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 87 บอลดำตำแหน่งผู้รักษาประตู วิลตัน 91 เท่านั้น ไม่เยอะ ไม่เยอะนะผม ตรงนี้ไม่เยอะ มีกระโดด 86 แข็งแกร่ง 95 นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็ถือว่ายังไม่ตันสักเท่าไหร่ เพราะว่าวิลตันก็ไม่ได้เยอะ 91 เท่านั้นของอาร์เจนตินานะฮะ โอเค ต่อไปเรามาดูของญี่ปุ่นนะฮะมาค่อนข้างเยอะ มาเยอะเยอะกว่า8แน่ๆนะผมมาคนแรกครับผมก็จะเป็น ซากาอินะผมซากาอิค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่86บอลดำตำแหน่งแบ็คขวารูตัน92นะฮะ92ทำเกมรุก78จบสกอร์64พลังการยิง82บอล throw 83เลี้ยงบอล80และประกบตัว80แล้วก็ balance 80นะฮะ แล้วก็มีโมง79กระโดด86ทำเกมรับ84 ball winning 83 aggression 89ส่งสั้นเปิดบอลเนี่ย82 84นะฮะลูกตั้งเตะ73ความโค้ง79มี speed 86 speed ต้นเนี่ย84แข็งแกร่ง85 stamina 95เด่นๆเลยคือ stamina เยอะวิ่งเยอะคนนี้นะแน่นอนว่าเป็น feature แรกแน่ๆนะถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่เป็น feature แรกนะฮะโอเค แล้วก็มีมินามิโนะนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่86บอลดำตำแหน่งกลางรุก โรตัน94นะฮะ ทำเกมรุกเนี่ย7 87นะฮะจบสกอร์87พลังงานยิง80เท้าซ้ายได้เท้าขวาได้ ball control เนี่ย96เลี้ยงบอล93และประกบตัว95 balance 95ครองบอลค่อนข้างดีเลยนะฮะมีโหม่ง81มีกระโดด83ทำเกมรับ61 ball winning 55 aggression 63นะฮะแล้วก็มี2สั้น83เปิดบอล78แล้วก็ลูกตั้งเตะ80ความโค้ง78นะฮะโอเค วันนี้ speed 93 speed ต้น93แข็งแกร่ง80 stamina 91 speed ได้ครองบอลได้นะมินามิโนะเป็น feature ที่3นะฮะ feature ที่3โอเค แล้วก็มี โยชิดะนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่84บอลทองเป็นบอลทองแล้วนะนะเป็นบอลทองและเวลตัน90เท่านั้น โยชิดะนะฮะ90ทำเกมรุกเนี่ย61จบสกอร์66พลังงานยิง81นะเป็นกองหลังนะฮะ ball control 77เลี้ยงบอล70และบอลกับตัว73 balance 72มีลูกโหม่ง91กระโดด91ทำเกมรับ93 ball winning 91 aggression เนี่ย80สองสั้นเปิดบอล79แล้วก็81นะฮะลูกตั้งเตะ58ความโค้ง66 speed 85 speed ต้น84แข็งแกร่ง89 stamina 88นะฮะ feature แรกอยู่แล้วคนนี้ แล้วก็ โทมิยาสุนะฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่84บอลดำตำแหน่งกองหลังกองหลังเยอะนะ กองหลังเยอะมากเลยอะนะฮะเวลตัน92 92ทำเกมรุก69จบสกอร์72พลังการยิง74เล่นข้างที่ไม่ถนัดได้ดีเลย แล้วก็ ball control เนี่ย81นะฮะเลี้ยงบอล75แล้วบอลกับตัว79 balance 7 83นะฮะมีโหม่ง88กระโดด91ทำเกมรับ88 ball winning 94 aggression 90นะฮะส่งสั้นเปิดบอล83ลูกตั้งเตะ71ความโค้ง73มี speed 87 speed ต้น8 83แล้วก็แข็งแกร่ง93 stamina 89นะฮะ feature ที่2ว่ะนะฮะ feature ที่2โทมิยาสุ นะฮะโอเค แล้วก็คูโบะนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่84เป็นบอลทองลูตัน94คนนี้ถือว่าเด็ดอยู่ นะ94ยืนกลางรุก93หน้าต่ำ93ได้นะฮะทำเกมรุก90จบสกอร์82พลังการยิงเนี่ย95ถือว่ายิงแรงนะฮะบอลทรู97เลี้ยงบอล96และบอลกับตัว99 balance เนี่ย99ครองบอลโคตรดี มีโหม่ง73กระโดด74ทำเกมรับ65บอลนิ่ง67 aggression 70ส่งสั้น88เปิดบอล82ลูกตั้งเตะ85ความโค้ง88นะฮะ มี speed 90 speed ต้น95แข็งแกร่ง78แล้วก็ stamina 90นะฮะ feature ที่3 speed ได้นะฮะ speed ได้ส่งสั้นได้ยิงไกลได้ครองบอลโคตรดี นะฮะโอเค ทาเคฟุสะคุโบะนะฮะ แล้วก็จะมี อิโตะนะฮะมีอิโตะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่83บอลดำตำแหน่ง RWF นะฮะเวลตันเนี่ย89ทำเกมรุก79จบสกอร์82พลังการยิง79นะฮะบอลโทรน80เลี้ยงบอล83เล่นบอลกับตัว82 balance 84มีมุง73กระโดด82ทำเกมรับ64บอลนิ่ง66 aggression เนี่ย74ส่งสั้น76เปิดบอล84ลูกตั้งเตะ75ความโค้ง84มี speed 99 speed ต้น97แข็งแกร่ง75 stamina 87 speed เด่นมากนะฮะ speed เกือบตันนะผมโอ้โห feature แรกครับผม speed อย่างโหดคนนี้ นะฮะ แล้วก็จะมี ฮารากุชิ นะผมฮารากุชิค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่83บอลทองนะเป็นบอลทองเกือบทั้งหมดนะของญี่ปุ่นตำแหน่ง LWF เวลตัน90นะฮะทำเกมรุก80จบสกอร์79พลังงานยิง81บอลโทรน86เลี้ยงบอล90และมากับตัว81 balance 77มีโมง78กระโดด79ทำเกมรับ70บอลนิ่ง78 aggression 82ส่งสั้น84เปิดบอล80ลูกตั้งเตะ80ความโค้ง83นะฮะมี speed 83 speed ต้น88แข็งแกร่ง81 stamina 91นะฮะโอเค ก็ยังไม่เท่าไหร่นะฮะโอเคมา แล้วก็จะมีชมิดนะผมนะเดนิเอลชมิดค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่82เป็นผู้รักษาประตูนะฮะผู้ตันเป็น8เท่านั้นไม่เยอะโอเคตอนนี้เราข้ามไปก่อนแล้วกันผู้รักษาประตูนะฮะ แล้วก็จะมี เอนโดนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่81บอลดำตำแหน่งกลางรับวิลตันเนี่ย88นะฮะ88ทำเกมรุก73จบสกอร์76พลังงานยิง84บอลโทร82เลี้ยงบอล78และบอลกับตัว78 balance 84มีโมงเนี่ย80กระโดด88ทำเกมรับ82บอลนิ่ง87 aggression 70เฮ้ย80สินะฮะส่งสั้น83เปิดบอล82ลูกตั้งเตะ74แล้วก็ความโค้ง74มี speed 83 speed ต้น83แข็งแกร่ง79 stamina 86นะฮะโอเค แล้วก็จะมีซูซูกินะฮะมูซาชิซูซูกิค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่81บอลดำตำแหน่งกองหน้านะฮะ วิวตัน88วิวตัน88ทำเกมรุก87จบสกอร์87พลังงานยิง83บอลโทรน77เลี้ยงบอล82และบอลกับตัว76 balance 76มีโหม่ง87กระโดด93ทำเกมรับ63 ball winning 63 aggression 70ส่งสั้น77เปิดบอล77ลูกตั้งเตะ81ความโค้ง74มี speed 92 speed ต้น88แล้วก็แข็งแกร่งเนี่ย82 stamina 85นะฮะถ้าเด่นๆนะเรื่องโหม่งน่าจะเด่นนะทำเกมรุกเรื่องโหม่งน่าจะดี คนนี้ซูซูกิ นะฮะโอเค แล้วก็คนสุดท้ายของชุดนี้นะผมก็จะเป็นชิบาซากินะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่80บอลทองเกือบทั้งหมดเลยนะตำแหน่งกองกลางวิวตัน87นะฮะทำเกมรุก76จบสกอร์73พลังการยิง80นะฮะมีบอลโทรน85เลี้ยงบอล81และบอลกับตัว85 balance 87มีโหม่ง69กระโดด76ทำเกมรับ73 ball winning 75 aggression 74ส่งสั้น89เปิดบอล82ลูกตั้งเตะ83ความโค้ง80มี speed 82 speed ต้น83แล้วก็ แข็งแกร่ง76 stamina 93นะฮะโอเค อันนี้คือ2ทีมชาติที่จะมาในวันจันทร์นี้เหมือนกันนะฮะถ้าเด่นๆที่น่าเปิดนะก็น่าจะเป็นของอาร์เจนตินาแหละญี่ปุ่นเนี่ยผมว่ายังไม่เท่าไหร่หรอกเอาจริงนะฮะไว้ก่อนถ้าอาร์เจนตินาถ้า3แพ็คเนี่ยน่าเปิดสุดๆนะเอาจริง2เพชรก็ได้2แพ็คเนี่ยแมนยูกับเนี่ยอาร์เจนตินาเนี่ยน่าเปิดนะ ฮะชุดนี้โอเค แต่มา4นะ4ทีมนี้เลยนะ2สโมสรแล้วก็2ทีมชาตินะฮะ โอเคเมสซี่ก็น่าลองนะฮะลาโตรมาติเนสก็เหมือนจะ drop ลงนะถ้าเป็นเวอร์ชันทีมชาติเนี่ย นะฮะอยู่ที่95เท่านั้นไม่เยอะนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการรีวิว2ทีมชาติที่จะมาในวันจันทร์นี้นะโอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้เป็นละบ๊ายบาย Let's go.